ก่อนที่เราจะไปทดสอบรถ Toyota C-HR นะครับ วันนี้ผมอยู่กับครูฝึกที่ปรึกษาพนักงานขายพี่ก๊อตครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่ก๊อตช่วยแนะนำนิดนึงครับว่าเมื่อลูกค้าไปทดสอบ Toyota C-HR แล้วเนี่ยเขาจะได้รับประสบการณ์อะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มาทดสอบ C-HR กับทางบริษัทโตโยต้ากาญจนบุรีของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะพาคุณลูกค้านะคะ ทดสอบนะคะในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นระบบไฮบริดช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมาก เนื่องจากว่าระบบไฮบริดของเราเนี่ยจะทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับน้ำมันนะคะ แล้วก็จะให้ความเงียบนะคะ ให้รู้สึกถึงความเงียบ รวมถึงอัตราเร่งนะคะ มีอัตราเร่งที่ดีด้วยนะคะ หลังจากนั้นจะพาทดสอบนะคะ ในเรื่องของการเกาะถนนช่วงล่างนะคะ ว่ามีความหนึบความแน่นมากน้อยเพียงใดนะคะ เพราะโครงสร้างของ C-HR รถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถที่เป็นโครงสร้างใหม่ที่เราเรียกกันว่า TNGA นะคะ หลังจากนั้นเราจะพาทดสอบนะคะในเรื่องของระบบ Toyota Safety Sense นะคะที่ประกอบไปด้วยนะคะ Dynamic Radar Cruise Control นะคะที่สามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า แล้วก็ล็อกความเร็วคงที่โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกเลยนะคะ รวมถึงระบบ LDA นะคะที่สามารถรักษานะคะรถไม่ให้ออกนอกเลนนะคะ เตือนรถออกนอกเลน รวมถึงหน่วงพวงมาลัยเข้าเลนให้ด้วยนะคะ มีความปลอดภัยมากขึ้น ถ้ายังไงแล้วอยากให้เดี๋ยวเรียนเชิญลูกค้าไปทดลองขับร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
ไปทดลองขับกันเลยครับ
เดี๋ยวคุณบิลลี่ปรับเบาะปรับพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาขอแนะนำในเรื่องของตัวเบรกมือไฟฟ้านิดนึงนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ
ครับ
เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ
ครับ
เข้าเกียร์ P จะตั้งเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะกดลงหนึ่งครั้งนะคะ
อืมครับ
เป็นการปลดเบรกมือนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มออกตัวกันเลยนะคะ
ครับผม
โดยการสตาร์ทรถนะคะ เหยียบเบรกนะคะ
ครับ
กดปุ่มสตาร์ท
อันนี้คือสตาร์ทแล้วเหรอครับ
จะมี สตาร์ทแล้วค่ะ จะมีสัญลักษณ์ C-HR ขึ้นที่หน้าจอนะคะ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะเงียบมาก
เงียบมากเลยครับ ไม่รู้สึกเลย
ค่ะ เพราะว่าเครื่องยนต์เราไม่ได้ใช้เครื่องยนต์สตาร์ทค่ะ เราใช้มอเตอร์ไฟฟ้าสตาร์ท
อ๋อครับ
ค่ะ ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มออกตัวนะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่เกียร์ D ค่ะ แล้วเราไปทดสอบในเรื่องของอัตรา กำลังเร่งของรถไฮบริดกัน
ครับผม
ค่ะ
ไปแล้วนะครับ
ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับการออกตัวนะคะ ยังรู้สึกว่าเครื่องยนต์เงียบอยู่
เงียบครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าการออกตัวไม่ว่าจะสตาร์ทหรือการออกตัวค่ะ
ครับ
เราใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ยังใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ เครื่องยนต์ยังไม่ได้ทำงาน
แล้วเครื่องยนต์ที่ทำงานตอนความเร็วเท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปอะค่ะ จะเริ่มทำงาน แต่ว่าถ้ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ด้วยอะค่ะ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 50 เนี่ยเครื่องยนต์ก็จะทำงานรวม
ผมสอบถามนิดนึงครับ ระบบไฮบริดนี้มันชาร์จแบตยังไงอะครับ
สำหรับรถไฮบริดรุ่นนี้นะคะ จะมีการชาร์จแบตโดยอัตโนมัติ ก็คือถ้าเผื่อเราถอนเท้าออกจากคันเร่ง หรือมีการชะลอ มีการเหยียบเบรกหรือเข้าเกียร์ B นะคะ จะมีการชาร์จแบตเข้าสู่แบตเตอรี่ไฮบริด
อ๋อ คือเราก็ไม่ต้องชาร์จอะไรมันเลย
ใช่ ไม่ต้องชาร์จอะไรมันเลย ระบบชาร์จให้โดยอัตโนมัติค่ะ ในขณะขับขี่
สะดวกมากๆเลยนะครับ
สะดวกค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของ จะมีกำลังของ ที่สูญเสียสูญเปล่าจากการขับขี่ด้วยนะคะ มีการชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่ไฮบริดด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เลยทำให้มันประหยัดน้ำมันใช่ไหมครับ
รู้สึกว่า ใช่ค่ะประหยัดน้ำมัน เพราะว่าในส่วนของการประหยัดน้ำมันเนี่ยขอแนะนำอย่างนี้ก็คือ โดยขณะการขับขี่ไม่ว่าจะขับขี่ในระยะเวลาใดก็ตาม ความเร็วสูงความเร็วต่ำมันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ใช้งานร่วมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน
อืมครับ
ก็คือองค์ประกอบหลักก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน
แล้วผมไม่ค่อยมั่นใจระบบไฮบริดเลยอะครับ มันรับประกันอะไรยังไงอะครับ
คุณบิลลี่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ในเรื่องของระบบไฮบริดนะคะ ตอนนี้ C-HR ของเรานะคะ จะมีการรับประกันแบตเตอรี่นะคะ สูงสุด 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง
อืม
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบไฮบริดนะคะ เรารับประกันนะคะ 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง
อืม
นะคะ รวมถึงตัวรถคุณภาพของตัวรถนะคะ เรารับประกันนะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโล
โอ้โห
ค่ะ
ครับพี่ก๊อตวันนี้เราจะมาทดสอบระบบอะไรกันบ้างครับ
สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราดูในเรื่องของโครงสร้างก่อน
ครับ
นะคะ โครงสร้างรุ่นใหม่นะคะ ของเราที่เราเรียกกันว่าระบบ TNGA
ครับ
นะคะ ออกแบบมาเพื่อให้มีความแข็งแกร่ง และมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้ตัวรถมีความเกาะถนน และมีความนิ่งในการขับขี่เวลาเปลี่ยนเลนหรือเข้าโค้งค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงคุณบิลลี่ลองใช้ความเร็วในการขับ
ได้ครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมขับมาผมก็สามารถสัมผัสได้แล้วครับ ตอนเข้าโค้งผมรู้สึกว่าเข้าโค้งแล้วมั่นใจครับ
มั่นใจใช่ไหมคะ
ใช่มันเหมือนแบบมันยึดเกาะถนนดีครับ
มันยึดเกาะถนนนะคะค่ะ อันนี้ก็คือจะสามารถสัมผัสได้นะคะ เวลาที่เราขับขี่ นอกจากนี้นะคะ โครงสร้างนะคะ ที่เราออกแบบมาเสาหน้าและเสากลางมีขนาดเล็ก เพิ่มทัศนวิสัยมองเห็นชัดเจนมากขึ้น สังเกตไหมคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยรถรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense นะคะที่ประกอบไปด้วย
ครับ
Dynamic Radar Cruise Control นะคะที่สามารถล็อกความเร็วให้คงที่และรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้
ครับ มันต่างจาก Cruise Control ปกติยังไงครับ
โดยปกติแล้ว Cruise Control ปกติก็คือจะแค่รักษาความเร็วคงที่ เวลาที่เราเจอรถคันหน้าจะไม่รักษาระยะห่างให้นะคะเราจะต้องมานั่งเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อครับ
ตรงนี้จะสามารถรักษาได้ด้วย นะคะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเรามาลองใช้ระบบนี้กันนะคะ
ได้ครับงั้นที่ความเร็วสัก100กว่าๆนะครับ
ได้
อ๋อเนี่ยครับมันผ่อนให้อัตโนมัติเลยเดี๋ยวผมรออีกทีนะครับ อันนี้คือมันเร่งขึ้นมาที่ผมตั้งค่าเซตไว้ที่110ครับ
ค่ะรถคันหน้าจะไม่มีนะคะ
ครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีรถข้างหน้าขึ้นเมื่อไหร่ ความเร็วก็จะผ่อนลงอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
โอเคครับ มาที่ระบบต่อไปครับ เป็นระบบอะไรครับ
ค่ะ ระบบต่อไปนะคะจะเป็นระบบ Lane Departure Alert นะคะ ที่สามารถเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและหน่วงพวงมาลัยกลับเข้าเลนได้
ครับผม
นะคะ สามารถใช้ร่วมกับระบบ DRC Dynamic Radar Cruise Control นี้ได้ด้วย
ครับผม ตอนนี้เราก็ใช้ DRC อยู่
อ่า
งั้นเดี๋ยวเรามาลองระบบ LDA กันเลยนะครับ
ค่ะ
เอาเลยนะครับ
เอาเลยค่ะ
โอ้จะสังเกตได้ว่าพวงมาลัยมันหักกลับมาให้นิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะทำให้รถไม่ออกนอกเลนนะคะ แล้วก็มีเสียงเตือนร้องนะคะ เหมาะแก่ผู้เดินทางที่เดินทางไกลๆมีอากาศ
แล้วก็เตือนถ้าสมมติว่ามีอาการหลับใน
ใช่ค่ะง่วงนอนเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งค่ะ ขอแนะนำตัวโหมด EV Mode
ครับผม
นะคะ จะมี สวิตช์ทางด้านนี้นะคะกดใช้งาน
ครับ
แต่สำหรับ EV Mode เนี่ยจะเป็นโหมดที่สามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยเหรอครับ
อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าระยะทางการขับขี่ก็จะได้ไม่เกินประมาณ 4 กิโล
อืม
นะคะ ข้อจำกัดก็คือจะต้องมีแบตเตอรี่นะคะ เกิน 50%ขึ้นไป
สำหรับใครที่สงสัยนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับ ทางคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการรีวิว Toyota C-HR แล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่ก๊อตมากๆเลยครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับที่ Toyota กาญจนบุรีทั้ง 3 สาขาได้ ที่สำนักงานใหญ่แห่งนี้ ที่สาขาท่ามะกาและสาขาตลาดเขตครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ Toyota กาญนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น คอยติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ